คุณเคยเห็นสัญลักษณ์นี้ไหมคะ หลายคนบอกว่าเป็นสัญลักษณ์ของซาตาน บ้างก็ว่าเป็นเครื่องมือของพลังมืด แต่จริงๆ แล้วมันคืออะไรกันแน่ มาค้นหาความจริงไปด้วยกัน หลายคนเชื่อว่าเพนทาเคิลเป็นสัญลักษณ์ของซาตาน เพราะในภาพยนตร์และสื่อต่างๆ มักใช้มันเป็นตัวแทนของพลังมืด แต่ในความเป็นจริงแล้วเพนทาเคิลเป็นสัญลักษณ์ที่มีความหมายที่ดีในหลายวัฒนธรรม โดยเฉพาะในวิคคา ความเข้าใจผิดเกี่ยวกับเพนทาเคิลส่วนหนึ่งมาจากการใช้สัญลักษณ์นี้ในศาสนาคริสต์ช่วงยุคกลาง ซึ่งถูกมองว่าเป็นเครื่องหมายของการต่อต้านศาสนา การแสดงสัญลักษณ์เพนทาเคิลในภาพยนตร์ที่เกี่ยวกับซาตาน หรือความมืดในวัฒนธรรมตะวันตก ยิ่งทำให้ผู้คนเข้าใจผิดว่าเป็นสัญลักษณ์ของพลังมืด ในวิคาเพนทาเคิลเป็นสัญลักษณ์ของความสมดุล มันแทนธาตุทั้งสี่ ดิน น้ำ ลม ไฟ และจิตวิญญาณ เป็นเครื่องมือที่ใช้เชื่อมต่อกับพลังงานของธรรมชาติ และเสริมความสมดุลในชีวิตไม่เกี่ยวข้องกับซาตานหรือสิ่งชั่วร้ายแต่อย่างใด เพนทาเคิลถูกใช้ในหลายวัฒนธรรม ไม่ใช่แค่วิคาเท่านั้น แต่บางกลุ่มที่นับถือซาตาน หรือมีความเชื่อเกี่ยวกับพลังมืดก็นำไปใช้เหมือนกัน ยังไงก็ตาม นั่นไม่ใช่ความหมายดั้งเดิมของเพนทาเคิล เพนทาเคิลไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัว แต่มันเป็นเพียงสัญลักษณ์ สัญลักษณ์ของการปกป้อง พลังงานดีๆ และความสมดุลของธรรมชาติ อย่ากลัวเพียงเพราะคำบอกเล่า ลองเปิดใจ และมองในมุมใหม่ แล้วคุณอาจจะเห็นพลังงานดีๆ ถ้าชอบเรื่องราวแบบนี้กดติดตามไว้ แล้วมาค้นพบพลังงานของธรรมชาติไปด้วยกัน